สงสัยกันไหม BYD มีทั้งหมดกี่รุ่น เริ่มต้นด้วยรุ่นนี้เลย BYD Dolphin ราคาเริ่มต้นนะคะอยู่ที่ หกแสนเก้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท และรุ่นท็อปราคาอยู่ที่ แปดแสนห้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท สีสันโดดเด่นคล่องตัวใช้งานได้ง่าย Atto ทรี รุ่นนี้ราคาอยู่ที่ หนึ่งล้านหนึ่งแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท เป็นรถที่ใช้ได้กับทุกสถานการณ์ ภายในหรูหรา ภายนอกแน่นดูดีมีสไตล์ BYD Seal รถซีดานทรงสปอร์ต มี สาม รุ่นย่อย Dynamic Premium Performance รถเร็วแรงขับสนุกวิ่งได้ไกล เป็นตัวเลือกหนึ่งสำหรับผู้บริหาร ลูกค้าท่านไหนสนใจ ติดต่อกับเขม ศูนย์ เก้า ห้า แปด หนึ่ง สอง เจ็ด แปด สอง สี่ หรือว่าจะเข้ามาที่โชว์รูมได้นะคะ BYD High Class สาขากาญจนาภิเษกแล้วพบกันค่ะ